ไม่ใช่พรรคลุงตู่ สนธิแฉเดือดชูวิทย์รับงานใครพรรคไหน ดิสเครดิตภูมิใจไทย นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้ไลฟ์สดสนธิทอล์กผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิ สนธิทอล์กผู้เฒ่าเล่าเรื่อง เนื้อหาในคลิปกล่าวถึงนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ช่วงหนึ่งว่า หลังจากเขาพูดพาดพิงผมมาหลายเรื่องพูดจาไร้สาระ พูดจาก้าวล่วงไปหลายเรื่อง จนเกินข้อเท็จจริง รายการวันนี้จึงจัดพิเศษให้คุณชูวิทย์ ระบุว่ามีแต่คนกลัวคุณชูวิทย์ แต่ทฤษฎีนี้ใช้กับผมไม่ได้คุณเป็นของปลอมทองเก๊ผมจะอธิบายให้ฟังว่าคุณโกหกอะไรไว้บ้าง เดี๋ยวคุณต้องตอบโต้ผมกลับ ขอให้ตอบโต้ตามที่ผมชี้แจงด้วยอย่ามโนไปไกล นายสนธิกล่าวว่าที่บอกว่าเป็นสุนัขรับใช้พรรคภูมิใจไทยเรื่องกัญชาเสรีไม่ทราบว่ามันไปหนักหัวใครถ้าได้ติดตามสิ่งที่ตนทำตั้งแต่อดีตจะทราบว่าตนก็สู้กับคุณเนวินมาก่อน และสิบแปดปีก่อนที่ตนสู้กับคุณทักษิณจนถึงทุกวันนี้คุณชูวิทย์อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้หาประเด็นมามโนหรืออาจเคยวิจารณ์แต่พลเอกประยุทธ์ แต่ไม่เคยเห็นว่าจะพูดถึงทักษิณยิ่งลักษณ์แม้แต่เรื่องเดียว แม้จะโกงอย่างมโหฬารทั้งเครือญาติวงตระกูลการจำนำข้าว นายสนธิยังกล่าวว่าตนเป็นสุนัขรับใช้ประชาชนรับใช้สมุนไพรไทยทั้งหลาย อย่างช่วงโควิดได้แจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนและพูดเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่ก่อนภูมิใจไทยจะพูดเรื่องกัญชาด้วยซ้ำ คุณชูวิทย์เองก็ได้เปิดร้านชูวิทย์บาร์เป็นบาร์กัญชาและขายผลิตภัณฑ์จากกัญชาที่เปิดให้บริการในโรงแรมย่านสุขุมวิทตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งขัดกับคำพูดของนายชูวิทย์เองที่ว่ากัญชาจะทำลายเด็กและเยาวชนแต่นำเด็กมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโชว์ตัดต้นกัญชาเพื่อดิสเครดิตพรรคภูมิใจไทย นายสนธิกล่าวต่อไปว่า พอคุณชูวิทย์โดนจับได้ว่าปากว่าตาขยิบทำตัวย้อนแย้งรับงานออกมาด่ากัญชาเพื่อดิสเครดิตกัญชาแบบมั่วๆเพื่อหวังผลทางการเมือง เพราะคุณเกลียดนายอนุทินเกลียดนายศักดิ์สยามเกลียดนายเนวินชิดชอบ คุณก็ได้รู้ว่าคุณก็ทำอยู่พอคุณโดนจับโป๊ะได้ก็เล่นละครแสดงอาการบ้าคลั่งฉุนเฉียวต่อหน้าสื่อมวลชนด่ากราดเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจโรงแรมของคุณหาว่าถูกกลั่นแกล้งนายอนุทินสั่งมามีนายเนวินอยู่เบื้องหลัง ผมถามว่าแล้วคุณรับงานใครมาเพื่อจะเล่นงานภูมิใจไทย หลายคนบอกว่าคุณรับงานจากพรรคลุงตู่ ผมว่าไม่ใช่ คุณคงรับงานของพรรคทักษิณมากกว่า เพราะผมได้ข่าวมาว่ามีนายทุนรายใหญ่รายหนึ่ง ติดต่อพรรคเพื่อไทยไป ติดต่อคุณทักษิณที่สิงคโปร์ บอกว่าให้หาทางซื้อเสียงสสจากพรรคภูมิใจไทย สัก สามสิบถึงสี่สิบ คน เขาจะให้เงิน สามพัน ล้าน เอามาแล้วถ้าได้เป็นรัฐบาล เขาขอตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็แล้วกัน